มาค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปดูฝรั่งที่เราปลูกไว้นะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเดือนกันยานับรวมๆแล้วก็น่าจะแปดเดือนได้ค่ะ น้องก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะคะ แต่ที่ทุกคนเห็นนะคะ ตามต้นต่างๆเนี่ยจะมีฝรั่งติดอยู่แค่ลูกสองลูกนะคะ นั่นก็คือว่าเราได้เด็ดยอดอ่อนๆ เด็ดดอก แล้วก็เด็ดลูกเล็กๆทิ้งหมดค่ะ เพราะมีคนแนะนำบอกว่าให้เราเด็ดทิ้งรอบแรกเราอย่าเก็บไว้ เพราะว่าลูกน้องจะดูเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแล้วก็มาลุ้นด้วยกันนะคะ น้องจะมีลูกเล็กขนาดไหนนะคะ และแล้วน้องก็ลูกเล็กตามที่เขาบอกจริงๆค่ะ แล้วเราก็จะมาดูเนื้อข้างในน้องไปพร้อมๆกันนะคะว่าเขาจะเป็นสีอะไร ทุกคนสีของน้องสวยมากๆเลยค่ะ ให้เฮียลองชิมเป็นคนแรกนะคะ ว่าผ่านไหม สรุปเฮียบอกว่าอร่อยมากค่ะ สงสัยเราต้องหามาปลูกเพิ่มอีกแล้วค่ะ สักสี่ห้าต้น สวนของเรานะคะจะเน้นใช้อินทรีย์นะคะ เราจะไม่ใช้เคมีนะคะ เพราะว่ามีเด็กเล็กมีน้องหมาเพื่อความปลอดภัยของพวกเขาค่ะ หลังจากที่ป๊าป๊าชิมแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นของของลูกนะคะ ลูกๆก็อยากชิม อยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ถ้าอยากจะลองปลูกฝรั่งนี้ แนะนำพันธุ์นี้ได้เลยค่ะ อร่อยมากๆ เราจะปลูกลงเข่งปลูกลงบ่อปูนก็ได้ค่ะ รับรองค่ะว่าเราจะมีไว้เก็บกินตลอดทั้งปีเลย ปลูกไม่ยาก ถ้าให้แสงพอให้น้ำพอนะคะ แล้วก็อินทรีย์วัตถุนิดนึงค่ะ